สวัสดีครับผมช่างพัดครับผม มื้อนี้มาอธิบายหลักการทำงานของเตานะครับผม เตาซุปเปอร์ซันหรือว่า เตาเผาถ่านสองร้อยลิตรนะครับผมเป็นถังสองร้อยลิตร คือเตาระบบนี้นะครับเป็นการเผาแบบ เอ่อระบบปิด นะครับ เอา เป็นการในการเผาแบบไร้ควัน หมายถึงว่าเอาควันกลายมาเป็นแก๊สนะครับผม หลักการทำงานมันก็คือว่า เราเอาฟืนลงเข้าไปในนี้เนาะ ก็สิมีใส่ใส่ท่อตัวนี้เป็นแก๊สนะครับผม เป็นท่อแก๊ส เพราะว่า นี่ครับ พอควันด้านในถัง อยู่ในในระบบปิดนะครับมันบ่มีทางออก จากจากควันที่ขึ้นมา ด้านบน คือลักษณะนิสัยของไฟนะนิสัยของไฟก็คือ มันสิพุ่งขึ้น ขึ้นทางตรงในแนวตั้ง แต่สมมุติว่าเราขีดไฟแช็กถึงเราเอียง ไฟมันก็ยังขึ้นเป็นแนวตั้งนะครับผมลักษณะนั้น พอเราจุดแล้ว ความร้อนภายในเกิดขึ้น ภายในถังเกิดขึ้น ก็สิเกิดควันทางใน พอเกิดควันทางใน เพราะว่าปากถังเราปิดไว้หมด สิตีขึ้นไปตีขึ้นมา แล้วก็ตีย้อนกลับลงไปนะครับผมย้อนกลับลงไปก็สิมาออก ออกในรู ออกในรูเตา ออกในรูไอ้ใส่ใส่ถังตัวนี้ใส่แก๊สตัวนี้นะครับที่เฮ็ดไว้ที่เราเจาะรูไว้รอบๆนะครับผม สิเจาะ ความ ความกว้างของรูนี่นะครับประมาณสามหุนหรือประมาณน้อยกว่านี้ก้อยน้อยหนึ่ง สว่านสามหุนนะครับผม พอพอพอความร้อนขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราสิมีเตาน้อยที่จูดอยู่ด้านล่างมันนะครับเป็นเป็นเชื้อเป็นเชื้อเพลิง พอควันตีเข้ามาแล้วบ่มีทางออกควันความร้อน ก็สิกลายเป็นแก๊สแล้วก็สิพุ่งขึ้น ไปในปลาย ปลายท่อ สูตร สูตรการเฮ็ดไส้แก๊สนะครับผม ก็คือผมใช้ท่อห้านิ้ว ท่อเหล็กห้านิ้วนะครับ บางคนก็เป็นเหล็กเหลี่ยม เหล็กเหลี่ยม น่าจะสี่คูณสี่น่าก็จะได้อยู่นะครับผม บาดนี้ส่วนเจาะรู บ่มีสูตรตายตัวเราสิเจาะแบบใดก็ได้ แต่ว่าถ้าเจาะรูใหญ่ ถ้าเจาะรูใหญ่ไฟมันก็จะดักกินอยู่ด้านล่าง ถ่านเราอาจจะเป็นเถ้าในช่วงที่มันโดนไฟนะครับถ้าเจาะรูน้อยปั๊บ เจาะรูน้อยสามหุนแบบผม การการการจุดเป็นเตาการจุดเป็นถ่านแล้ว ไฟมันสิบ่ดักกินถ่านที่มันเป็นถ่านอยู่ด้านใน ก็คือถ้าแก๊สคายออกหมดแล้ว ก็คือเป็นกะก็สิเป็นถ่านนะครับผมเขาเอิ้นว่า เป็นการเผาแบบระบบปิดหรือ หรือภาษาอังกฤษเพิ่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ไพโอไลซิส ไพโอไลซิสนะครับ การเผาไหม้แบบระบบปิดนะครับผม ก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็นถ่านในที่สุด การไพโอไลซิสนี่ก็คือการเผาไหม้แบบ แบบบ่สมบูรณ์เพิ่นว่า ถ้าไหม้แบบสมบูรณ์จะเหลือเป็นขี้เถ้า นะครับผม ถ้าผู้ใดเข้าใจหลักการทำงานของมัน เพิ่มความร้อนเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มความร้อนเข้าไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ถ้าหยุด ชั่วโมงระยะเวลาในการติดกลายเป็นแก๊สนี่ก็สิโดน ก็สิใช้เวลาโดนอีกกว่าสิ กว่าเตาจะติดนะครับผม ถ้าติดแล้วปั๊บ คือควันมันสิตีลง จากควันสิตีลงมาก็สิออกมารูนี้นะ ประมาณรูนี้ นะครับผม ตีขึ้นมาปั๊บ บ่มีทางออก เพราะว่าด้านบนก็ฝาปิดไว้ ก็สิตีย้อนกลับลงไปเข้ารูด้านล่างที่เจาะก็สิออกมาปล่องนี้ คือนิสัยของไฟมันสิพุ่งขึ้นอย่างเดียว สิพุ่งขึ้น หาทางออก ว่าง่ายหาทางออก นะครับผม ไผสิเจาะรูใหญ่ก็บ่ผิด แต่ว่าที่ผิดก็คือ อาจสิ ติดไฟ ไฟอาจสิไปติดถ่านด้านในอาจสิเป็นขี้เถ้า แหน่เล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเจาะรูที่พอดีประมาณสามหุนที่ผมว่านี่ ก็คือควันกลายเป็นแก๊สในการเผาไหม้ได้หมด ไม้ที่เต็มถังก็สิยุบลง ยุบลง ไฟเนี่ยก็จะดับไปเอง โดยบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้น ก็รอให้เตาเย็นมื้ออื่นเช้ามา สมมุติว่าจูดไว้มื้อนี้มื้ออื่นมาก็คือเก็บได้เลย ถ่านแบบนี้ ถ้าบรรจุไม้ได้ดีดีได้อยู่ประมาณกระสอบหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งกระสอบครึ่ง นะครับผม ก็สิเป็นถ่าน ถ่านที่ ยามเราเอาไปดังนี่กล้าดี เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยติดมือ เพราะว่ามันเป็นเป็นถ่านแบบ เป็นถ่านแบบเนื้อแข็ง ก็ขึ้นอยู่กับไม้เรา ไม้เรานำ ประเภทไม้ที่เอาลงไปนะครับผม ไม้นี่ก็คือต้องเป็นไม้หมาด ไม้แห้งหมาด ประมาณตัดไว้จัก เดือนหนึ่ง หรือสองเดือนนี่นะครับผม ไม้สดก็เผาได้อยู่แต่ว่าอาจสิใช้เวลาในการจุดโดนหลายชั่วโมงนะครับ อาจสิ อาจสิเป็นมื้อหนึ่งพู้นแหละ แต่ว่าถ้าไม้แห้งหมาดนี่ผมผมสิเผามาประมาณห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง ก็ติดนะครับ มันขึ้นอยู่กับเรา จุไฟดู๋บ่ ก็สิเผาอยู่ประมาณนั้นคล้ายคล้ายกับเราเผาเตาดินที่ที่กำลังสิติดนะครับ การทำงานมันก็คือมีมีแค่นี้ ก็สิมี ใส่ บางคนเพิ่นก็สิเจาะเจาะ เป็นเหล็กออกมาอีกอีกอันแบบหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดแบบนั้นมันเกะกะผมว่า ใส่ไม้ได้ก็บ่หลายนะครับผม ก็มาอธิบายไว้ ผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่อยากลองเฮ็ดนะครับเป็นเป็นท่อห้านิ้วเด้อท่อห้านิ้ว ความหนาก็สิประมาณ สองถึงสามมิล ก็หนาแหน่ถ้าเหล็กบางน่ะก็สิใช้บ่โดนอาจสิแตกร้าวร้าวได้นะครับ เวลาถูกความร้อนอุณหภูมิสูง เจ็ดแปดร้อย องศานี่ อาจสิแตกหรือระเบิด แรง แตกร้าวได้นะครับถ้าเป็นเหล็กบางนะครับผม ก็ ช่างพัดก็มาอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ จั่งใดก็คอยติดตามตอนต่อไปเด้อ ถ้ามีปัญหาหยังก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับผม บ่หลายใหญ่ห่างหลายนาทีแล้วครับผมสวัสดีครับ